มันมีวิธีการดูชัดมากเลย พี่พีอยากจะ refer ถึง สาม องค์กร องค์กรแรกก็คือ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลก องค์กรที่ สอง ก็คือ อย.บ้านเราคณะกรรมการอาหารและยา องค์กรที่ สาม ชื่อว่า ไอ แซค เป็นสถาบันที่รวบรวมคนที่ทำเกี่ยวกับโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกของโลก ให้นิยามของคำว่าโปรไบโอติกประกอบไปด้วย สาม อย่าง อันแรกต้องมีชีวิตถึงจะเรียกว่าโปรไบโอติก pre คืออาหารของโปรไบโอติก ส่วน post มันคือเชื้อที่ตายแล้ว มันคือคล้ายๆเป็น by product ที่มันเกิดจากโปรไบโอติก ดังนั้น สาม อย่างนี้ pro pre post ตัวที่มีชีวิตคือตัวนี้ตัวเดียว คือ pro ตัวนี้กับตัวนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นโปรไบโอติก เพราะมันไม่มีชีวิต ผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก postbiotic ไม่เรียกโปรไบโอติก ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพรีไบโอติกไม่เรียกโปรไบโอติก เฉพาะโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นเท่านั้นถึงเรียกว่าโปรไบโอติก อันที่สองต้องมีปริมาณเพียงพอ ปริมาณเพียงพอที่จะให้ประโยชน์กับร่างกายก็คือ หนึ่ง ล้านตัวต่อ หนึ่ง กรัม คือ สิบ ยกกำลังหก อันนี้คือเป็นปริมาณที่มากเพียงพอที่จะทำประโยชน์กับร่างกายได้ อันที่สามก็คือมันจะต้องมีคุณสมบัติเฉพาะที่เราต้องการถึงจะเป็นประโยชน์ คุณสมบัติข้อที่สามเนี่ยมันถึงบอกว่าจุลินทรีย์โปรไบโอติกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกตัวมันมีจะมีประโยชน์กับร่างกาย ไม่ใช่ว่าเราต้องกินทุกตัว เราต้องการอะไรเราต้องกินสายพันธุ์นั้น ดังนั้นเราต้องศึกษาสายพันธุ์ว่าสายพันธุ์ที่มีเนี่ยที่เรากำลังมองหาที่เขาใช้ในการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยสายพันธุ์ชื่อนี้มันมีผลทดสอบในเรื่องที่เราต้องการหรือไม่ ดังนั้นสามเรื่องนี้เนี่ยมันถึงจะรวมกันกลายเป็นนิยามของคำว่าโปรไบโอติกที่ให้คุณค่ากับร่างกาย หนึ่ง มีชีวิต สอง มีปริมาณเพียงพอ และ สาม มีความสามารถจำเพาะที่ร่างกายต้องการ